สี่ มาตราหนึ่งร้อย วรรคสามบัญญัติว่าให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี ด้วย โดยมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าวรรคหนึ่งบัญญัติว่า ให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีจากบุคคลซึ่งมีคุณสมบัติ ผู้แทนราษฎรได้เห็นชอบการแต่งตั้งบุคคลใดให้เป็นนายกรัฐมนตรีต้องกระทำโดยการลง คะแนนโดยเปิดเผยและมีคะแนนเสียง มากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มี อยู่ของสภาผู้แทนราษฎร และมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองวรรคหนึ่งบัญญัติว่า ในระหว่างห้าปีแรกนับแต่ที่วันมีรัฐสภาชุดแรกตามรัฐธรรมนูญนี้เท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภาเข้าซึ่งเสนอต่อประธานสภา ขอ การแต่งตั้งบุคคลใดให้เป็นนายกรัฐมนตรีต้องกระทำโดยการลงคะแนนโดยเปิดเผยและมีคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนต้อง ต้องเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีจากผู้มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองแจ้งไว้ ตามมาตรา แปดร้อยห้าสิบเก้า และการได้มาซึ่งบุคคลที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามบทเฉพาะกาล มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง การได้มาซึ่งนายกรัฐมนตรีตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า มีหลักการสำคัญว่า ให้พิจารณาเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีจากบุคคลที่พรรคการเมืองแจ้งรายชื่อไว้ต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งก่อน ต้องพิจารณากระบวนการในการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า โดยเฉพาะ เงื่อนไขในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า วรรคหนึ่งที่บัญญัติว่า ให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณา ให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้ง เป็นนายกรัฐมนตรีจากบุคคลซึ่งมีคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ เมืองแจ้งไว้ตามมาตรา แปดสิบแปด เฉพาะนอกจากรายชื่อของพรรคเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร
ผู้ถูกร้องได้รับพระบรมราชโองการ รัฐมนตรี ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วหกสิบมีบทเฉพาะ กาลมาตรา สองร้อยหก สิบสี่ วรรคหนึ่งบัญญัติว่า ให้คณะรัฐมนตรีที่บริหารราชการแผ่นดินอยู่ในวันก่อนวันประกาศใช้รัฐวรรคสามบัญญัติว่าการดำเนินการแต่งตั้งรัฐมนตรี ในระหว่างเวลาตามวรรคหนึ่งให้ดำเนินการตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่หนึ่งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ฉบับ แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่ต้องไม่มีลักษณะต้องห้าม ตามวรรคสองด้วย วรรคสี่บัญญัติว่าให้นำความในมาตรา สองร้อยหกสิบสาม วรรคเจ็ดมาใช้บังคับแก่การสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของรัฐมนตรีตามวรรคหนึ่งและวรรคสามด้วยโดยอนุโลม กรณีจึงมีปัญหาต้องพิจารณาต่อไปว่า จะถือว่าคณะรัฐมนตรีซึ่งมีผู้ถูกร้องเป็นนายกรัฐมนตรีบริหารราชการแผ่นดินอยู่ในวันก่อนวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้นเป็นคณะรัฐมนตรีตามรัฐมนตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วยหรือไม่ พิเคราะห์แล้วเห็นว่า รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สองร้อยหกสิบสี่ วรรคหนึ่งเป็นบทบัญญัติที่มีความมุ่งหมายสองประการความมุ่งหมายประการแรกเพื่อให้บทบัญญัติที่ยืนยันถึงหลักความต่อเนื่องของคณะรัฐมนตรีกล่าวคือแม้คณะรัฐมนตรีซึ่งมีผู้ถูกร้องเป็นนายกรัฐมนตรีจะเป็นคณะรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญฉบับอื่นอยู่ก่อนวันประกาศไร้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกาศใช้บังคับ แต่เมื่อรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกาศใช้บังคับเมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้ว ต้องถือว่าคณะรัฐมนตรีซึ่งแม้จะเข้าสู่ตำแหน่งโดยรัฐมนตรีฉบับอื่นก็โดยรัฐธรรมนูญฉบับอื่นก็ตาม ย่อมเป็นคณะรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบ ตั้งแต่วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ อันเป็นวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไปตามบทเฉพาะกาลมาตรา สองร้อยหกสิบสี่ ดังกล่าว ส่วนความมุ่งหมายประการที่สอง เพื่อนำกฎเกณฑ์ของรัฐธรรมนูญที่ประกาศใช้บังคับใหม่ตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้มาใช้บังคับแก่คณะรัฐมนตรีที่มีอยู่ก่อน วันที่รัฐธรรมนูญประกาศใช้ด้วย ซึ่งเป็นไปตามหลักทั่วไปที่คณะรัฐมนตรีที่บริหารราชการแผ่นดินอยู่ก่อนวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้ต้องอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ที่ประกาศขึ้นมาใหม่ทุกประการทันที เว้นแต่ ในบทเฉพาะกาลนั้นจะมีข้อยกเว้นว่ามิให้นำเรื่องใดมาใช้บังคับแก่คณะรัฐมนตรี ที่บริหารราชการแผ่นดิน อยู่ในวันก่อนวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้ ดังปรากฏในมาตรา สองร้อยหกสิบสี่ วรรคสอง ซึ่งบทบัญญัติดังกล่าวเป็นการบัญญัติข้อยกเว้นไว้ในบางเรื่องเท่านั้น ดังนั้นหากไม่ได้มีการบัญญัติยกเว้นบทบัญญัติในเรื่องใดไว้ ก็ต้องเป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในเรื่องนั้นๆทั้งสิ้น ความมุ่งหมายของบทเฉพาะกาลมาตรา สองร้อยหกสิบสี่ จึงเป็นไปตามหลักทั่วไปของการใช้บังคับกฎหมาย คือกฎหมายย่อมมีผลใช้บังคับนับแต่วันประกาศใช้ เมื่อรัฐธรรมนูญนี้มีผลใช้บังคับเมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ย่อมมีความหมายว่าทุกบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญย่อมมีผลใช้บังคับเป็นการทั่วไปเว้นแต่ในบทเฉพาะกาลจะมีการบัญญัติให้เรื่องใดยังไม่มีผลใช้บังคับดังนั้นไม่ว่ากรณีใดเมื่อรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ใช้บังคับทุกอย่างจึงต้องเริ่มนับทันทีกรณีตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ในเรื่องระยะเวลา แปด ปีจึงต้องเริ่มนับทันทีนับแต่วันที่รัฐธรรมนูญนี้มีผลใช้บังคับจากหลักกฎหมายดังกล่าวข้างต้นจึงวินิจฉัยได้ว่าผู้ถูกร้องซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีที่บริหารราชการแผ่นดินอยู่ในวันก่อนวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้ เป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ของรัฐธรรมนูญนี้ด้วย
สำหรับข้อกล่าวอ้างที่ว่า คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ สาม ห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบ และคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ ยี่สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการใช้กฎหมายย้อนหลังเพื่อเพิกถอนสิทธิทางการเมืองของกรรมการบริหารพรรคการเมือง และการสิ้นสุดสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมิใช่โทษทางอาญาสามารถกระทำได้เช่นเดียวกับกรณีตามคำร้องในคดีนี้นั้นเห็นว่า ข้อเท็จจริงตามคำวินิจฉัยดังกล่าวเป็นกรณีเกี่ยวกับพรรคการเมืองกระทำการฝ่าฝืนกฎหมายว่าด้วยพรรคการเมือง อันเป็นเหตุให้ถูกยุบพรรคและเป็นผลให้กรรมการบริหารพรรคการเมืองถูกเพิกถอนสิทธิทางการเมือง และเป็นกรณีลักษณะต้องห้ามของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อันเป็นเหตุให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสิ้นสุดลง และทั้งสองกรณีดังกล่าวมีบทบัญญัติของกฎหมายที่เขียนไว้โดยชัดเจนว่าให้มีผลย้อนหลังได้ เพราะเป็นการกระทำฝ่าฝืนกฎหมายหรือขาดคุณสมบัติมาตั้งแต่แรก แต่บทบัญญัติรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ใช้บังคับ ไม่ได้บัญญัติกรณีการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีตามระยะเวลาที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ให้มีผลย้อนหลังได้ คำวินิจฉัยทั้งสองดังกล่าวจึงเป็นคนละกรณีกับข้อเท็จจริงในคดีนี้ ที่เป็นกรณีเกี่ยวกับการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามระยะเวลาที่รัฐธรรมนูญกำหนด อันเป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลง ซึ่งมีหลักการและเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่ต่างกัน จึงไม่อาจนำมาเทียบเคียงกันได้ ส่วนข้ออ้างของผู้ร้อง ที่ว่า บันทึกการประชุมคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ ครั้งที่ห้าร้อยวันศุกร์ที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระบุเจตนารมณ์การจำกัดระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปดวรรคสี่ไว้อย่างชัดเจน ประกอบกับในการประชุมดังกล่าวประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญและรองประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญคนที่หนึ่ง ได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับการนับระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ที่ดำรงตำแหน่งอยู่ก่อนวันที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ใช้บังคับว่า บุคคลใดก็ตามที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วยวิธีการใดก็ตามก่อนวันที่รัฐธรรมนูญนี้ประกาศใช้บังคับ ก็สามารถนับรวมระยะเวลาดังกล่าวกับระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้ ซึ่งเมื่อนับรวมระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต้องมีระยะเวลาไม่เกินแปดปีนั้น เห็นว่าการประชุมดังกล่าวเป็นการประชุมเพื่อพิจารณาความมุ่งหมายและคำอธิบายประกอบรายมาตรา ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นเพียงการอธิบายแนวความคิดของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญในการจัดทำบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญในมาตราต่างๆว่ามีความมุ่งหมายอย่างไร เป็นการพิจารณาภายหลังรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกาศใช้บังคับเป็นเวลาถึงหนึ่งปีห้าเดือน ประกอบกับความเห็นของประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญและรองประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญคนที่หนึ่งที่ผู้ร้องกล่าวอ้างดังกล่าว มิได้นำไประบุไว้ใน เป็นความมุ่งหมายและคำอธิบายประกอบรายมาตราของรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นอกจากนี้ตามบันทึกการประชุมและรายงานการประชุมของกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ ที่พิจารณาเกี่ยวกับการกำหนดระยะเวลาการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรี ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ ไม่ปรากฏประเด็นในการพิจารณาหรืออภิปรายเกี่ยวกับการนับระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีว่า สามารถนับรวมระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งอยู่ก่อนวันที่รัฐธรรมนูญนี้ประกาศใช้บังคับด้วย การกำหนดเวลาการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ จึงมีความหมายเฉพาะการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ดังนั้น เมื่อรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกาศใช้บังคับในวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ และผู้ถูกร้องดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีที่บริหารราชการแผ่นดิน อยู่ในวันก่อนประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้ตามบทเฉพาะกาลมาตรา สองร้อยหกสิบสี่ การดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องดังกล่าว จึงเป็นการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีภายใต้รัฐธรรมนูญนี้ ต้องอยู่ภายใต้บังคับตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ ทั้งนี้การให้คณะรัฐมนตรีที่บริหารราชการแผ่นดิน อยู่ในวันก่อนวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้ เป็นคณะรัฐมนตรีตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้ จะต้องถือเอาวันที่รัฐธรรมนูญประกาศใช้เป็นวันเริ่มต้นเข้ารับตำแหน่ง ผู้ถูกร้องจึงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ตามความมาตรา สองร้อยหกสิบสี่ ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นับตั้งแต่วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ถูกร้องจึงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ยังไม่ครบกำหนดเวลาตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีผู้ถูกร้องจึงไม่สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสอง ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ อาศัยเหตุผลดังกล่าวข้างต้น ศาลรัฐธรรมนูญโดยมติเสียงข้างมาก จึงวินิจฉัยว่า ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีผู้ถูกร้อง ไม่สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสอง ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่
ศาลอ่านคำวินิจฉัย ให้คู่กรณีฟังแล้วนะครับ ทุกท่านยืนขึ้นครับ นัดฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ ผู้แทนผู้ร้องและผู้แทนผู้ถูกร้องมาศาล ศาลรัฐธรรมนูญได้อ่านคำวินิจฉัยที่ สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้คู่กรณีฟังแล้ว และให้ถือว่าคำวินิจฉัยได้อ่านโดยชอบตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา เจ็ดสิบหก ให้คู่กรณีคัดถ่ายสำเนาคำวินิจฉัยได้เมื่อพ้นกำหนด สิบห้า วัน นับแต่วันอ่านคำวินิจฉัย นั่งได้ครับ
แสดงความเคารพศาล
โอเค เริ่มเลย สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ
ยิน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ สาม plus News อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่องทางต่างๆ YouTube นะครับ วันนี้เนี่ย
อืม
ตอนนี้เนี่ยใกล้เวลาละ พี่ต่าย
อืมอีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงตามเวลานัดหมายในเวลาสิบห้านาฬิกา
ใช่ศาลนัด สิบห้านาฬิกานะครับ บ่ายสามตรง
ใช่ค่ะ
เวลานี้ที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับก็จับตาสถานการณ์ที่ศาลเนี่ยจะมีคำวินิจฉัยออกมา
อืม อืม
ว่าสุดท้ายแล้วพลเอกประยุทธ์จะพ้นจากตำแหน่งหรือไม่พ้นจากตำแหน่งซึ่ง
ค่ะ